กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านเรามาดูกันครับว่า ปีพศนี้ราคาพุ่งไปไกลขนาดไหนแล้วเพราะว่า ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าราคาเขาดีอยู่ทุกพศนั่นแหละครับท่าน แต่อีกอย่างหนึ่งคือ ในเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับท่านแต่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้สำคัญมากนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆจนจบเลยครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าท่านจะได้รู้ว่า ถ้าเราเก็บปีพศนี้ไว้แล้วจะอีกนานไหมจะมีราคามาก หรือว่าจะมีเลยอย่างนี้นะครับท่านเพราะว่าตอนนี้ราคาประเมินออกมาใหม่นั้นรู้สึกว่าจะสูงขึ้น สูงขึ้นทุกพศครับท่านไม่ว่าจะผลิตน้อยผลิตมากครับแต่ผลิตมากนั้นจะขยับขึ้นไม่เท่าไหร่ครับ แต่ผลิตน้อยนี่รับรองว่าพุ่งกระฉูดแน่นอนครับท่านเป็นร้อยเลยครับที่ขยับขึ้นมาในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ที่ผ่านการใช้ก็ สามสิบถึงสี่สิบ บาทประมาณนั้นนะครับท่าน <coughs> แล้วแต่พศที่ผลิตมากผลิตน้อยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทพระเศียรเล็กเหรียญนี้ เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีเลยครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในคือสีทองครับท่าน มาดูครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังของรัชกาลที่เก้าครับท่านบรมรูปพงษ์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ โอเคมากนะครับเนี่ยเหรียญนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ครับท่านว่าจะไปรีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูนั่นแหละ แต่ไปไปมาไม่ได้รีวิวเลยครับท่านก็เลยเก็บไว้มารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูวันนี้นะครับท่าน มาดูกรอบเฟืองครับกรอบเฟืองเหรียญนี้ครับ โอ้โอเคมากนะครับคมชัดเจ๋วมากครับเนี่ย ไม่มีการสึกหรออะไรมากมายครับท่านแต่ว่ามีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับท่านเพราะว่าเหรียญการการใช้ในระบบวนเวียนมันต้องมีทุกเหรียญครับจะน้อยจะมากแล้วแต่เหรียญ ที่สมบูรณ์แบบแต่ถ้าสมบูรณ์แบบแบบนี้เนี่ยน่าเก็บสะสมนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ จริงอยู่แต่ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเหรียญนี้แต่ผลิตน้อยครับ นี่ครับมาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับดูด้านหลังนะครับพลิกขึ้นมานิดนึงเห็นชัดเจนโอเคครับรู้สึกว่ากล้องผมจะ ไหลลงไปต่ำเกินไปแล้วครับ ด้านหลังครับประเทศไทยครับชัดเจนนะครับตัวหนังสืออักษรเบรลครับพศนี่ครับอักษรเบรล ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับนี่จะได้มือลูกๆคำๆดูนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับท่านนี่ครับเหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสามหก สามหกนี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางก็คือวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรครับ น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบล้านห้าแสน ห้าหมื่นหกพันเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน น้อยนิดเลยนะครับ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน เออแค่สิบล้านเองนะครับแต่เสียอย่างเสียได้ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับท่าน แค่สิบล้านกบเศษๆเท่านั้นนะครับเหรียญนี้ราคาไม่ธรรมดาแน่นอนครับเนี่ยพุ่งถึงเฉียดฟ้าแล้ว ข้อมูลเก่าที่เขาให้มานะครับท่านเมื่อ ตอนนี้เขาลดทิ้งไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเก่านะครับ ที่เขาให้เนี่ย ตกอยู่ที่เหรียญละสองร้อยบาทต่อเหรียญนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ยู เอ็น ซี นะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นั่นแหละครับตกอยู่ที่เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึงสามร้อยบาทแล้วครับท่านเพราะผลิตน้อยครับ เป็นสามร้อยบาทต่อเหรียญนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้แล้วเท่าไหร่เอ่ยอยากรู้ไหมครับ ถ้าผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนะครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนะครับท่าน พูดยังไงที่ผมพูดช้าเนี่ยเพราะว่าผมถ้าผมพูดเร็วมันจะผิดทันทีนะครับค่อยๆพูดเอาครับแล้วก็ดูให้ชัดเจนก่อนก่อนที่จะพูดออกมา ไม่งั้นก็จะผิดต่อพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับผ่านการใช้เนี่ยสำหรับปีสามหกนี้นะครับผลิตแค่สิบล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับ